สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่สี่นะครับผมเนาะตุธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็เป็นแนวทางของวันวันจันทร์นะครับพี่ๆวันนี้วันจันทร์เนาะนะครับผม จันทร์ที่สี่นะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานั้นก็เลื่อนผลออกพรุ่งนี้นะครับเนาะท่านใดที่ติดตามก็เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลงแนวทางเลขธูปนะครับไว้ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้มาแค่ สายรูดในรอบ vip เนาะแล้วก็ตัวเด่นในรอบ ลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคีนั้นหลุดเนาะ ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกหนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งหลักศูนย์เนี่ยเน้นเลย นะครับหลักศูนย์นี่เน้นเลยเน้นสามศูนย์ เจ็ดศูนย์ออกศูนย์ สี่กับศูนย์ หนึ่ง พี่ๆว่าน่าเจ็บใจไหมนะครับเพราะว่าเพราะว่าหลักศูนย์เนี่ยเน้นเน้นนะครับ แต่เขาออกศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับโอ้ยนะครับ น่าเสียดายนะครับรอบนี้นะครับพี่ๆลาวสามัคคี vip ให้ศูนย์กับหกรูดหกผลที่ออกเจ็ด สอง ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับในรอบนี้ก็สอง ศูนย์ไม่มีนะครับหกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองศูนย์ นะครับรอบนี้ ส่วนลาว vip ให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกสี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ให้นะครับแต่เก้า สี่ไม่ให้นะครับพี่ๆอืมนะครับผมใครรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่เก้า สี่ สรุปแล้วมาสายรูดกับตัวเด่นนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้สายเจาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ค่ำคืนนี้ลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลขสาม เลขเก้า นะครับสายรูด นะครับเลขเก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สามตัวนะครับสาม เก้า ศูนย์นะครับผม ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันปากกาแดงซื้อใหม่แล้วนะครับปากกาแดงซื้อใหม่แล้วชัดแจ๋ว นะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับลาวสามัคคี ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับผมได้เลขเก้า แล้วก็เลขห้าเนาะสายรูด ให้ไปที่เลขห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ดนะครับสามตัวนะครับเก้าห้า เจ็ดนะครับผม นี่เลย ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip นะครับ ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หกหนึ่ง อืมนะครับจะเขียนสี่หก อืมไม่เป็นไรนะครับจัดให้นะครับจัดให้เนาะว่าจะเขียนสี่หกแต่แต่มือเนี่ยเขียนสี่สี่ นะครับไม่แน่ไม่แน่นะครับผม เอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ ศูนย์หก เก้านะครับผม นะครับแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับพี่จะประมาณนี้นะครับผม ท่านใดที่ชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เลขสี่ นะครับพี่ๆเลขสี่นะครับผม เนาะ นี่เลย ท่านใดชื่นชอบก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสลับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ